อันนี้ก็เป็นพลาสติกใสคลุมรถนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมอันนี้เป็น Toyota นะครับผม Hilux revo Prerunner นะครับผมรุ่นกระบะสี่ประตูนะครับผมอันนี้ก็คลุมแบบ ทั้งคันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมรอบๆนะครับ นี่นะครับผม คลุมมิดหมดเลยนะครับผมทั้งคันนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็น เนื้อพลาสติกนะครับผม อ่าอันนี้ก็เอาไว้คลุม กันฝุ่นกันฝนได้นะครับผม ส่วนขอบยางนะครับผม ก็จะเป็นแบบยางยืดนะครับผม ยืดได้หดได้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้เลยนะครับผม มันก็จะรัดเข้าไปนะครับ อ่าถ้าถูกใจก็ลองกดไปดูในคอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็ลองกดเข้าไปดูเลือกซื้อกันได้นะครับ